สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้มาในรายการองค์ละนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท องค์ละ สามร้อย บาท รวมส่งทุกรายการนะคะ เริ่มจากนะคะเป็น เอ่อ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบพิมพ์นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่กรอบสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ องค์พระเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง เอ่อ ปิ้นๆ แบบนี้นะ มียันนะคะ แอดไลน์มาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ นี่นะ หนักๆนะคะ เนื้อโลหะ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ แปลกๆนะคะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จน้องได้มาสององค์นะ พระสมเด็จ เริ่มจากองค์ขาวๆนะคะ สมเด็จองค์ขาวๆ รายการที่หนึ่งนะคะ คาบสวยมากเลยนะคะ ฟูๆเลยนะคะ นี่นะ มวลสารดีเห็นชัดเจนเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ สมเด็จรายการที่สอง เป็นคาบราค่ะ คาบราสวยๆเลยนะคะ เก่าๆนะ องค์นี้ ชัดเจนเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเม็ดขนุนค่ะ เนื้อดินนะคะ เม็ดขนุน ลีลาเม็ดขนุนนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นท่ากระดานค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะ องค์นี้ สวยสุดเลยนะคะ ท่ากระดานนะคะ องค์นี้นะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆเก่าๆนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปค่ะ รูปภาพไม่ทราบหลวงพ่อนะ พี่ๆดูกันเอาเอง นี่ค่ะ รูปภาพนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ สามเหลี่ยมนะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะ มีห่วงถักเอ่อถักเชือกถักอะไรตรงนี้นะเก่าๆเลยนะคะ นี่นะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ มีห่วงนะคะแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เป็นพระเนื้อดิน ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ แปลกตาอยู่ พระเนื้อดินนะคะ เก่าๆเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาองค์เขียวๆค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเขาเขียนว่าป่วนหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระเนื้อผง สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญชินราชนะคะ เหรียญชินราชมีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เหรียญชินราช ด้านหลังนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชค่ะ รูปหล่อชินราชนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ องค์นี้ สวยๆเก่าๆนะคะ มีโค้ดให้เห็นนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวย แบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ นี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็น หลวงปู่ทวดค่ะ เก่าๆเลยนะคะ คราบเก่าๆแบบนี้นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ มีกิ่งค่ะ หลวงพ่อเงิน เก่าๆเลยนะคะ ผิวเก่าๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้ามีเสียงกิ่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ ได้มาสององค์จอบหลวงพ่อเงิน เก่าๆ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ จอบหลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นจอบใหญ่นะคะ สภาพใช้นะคะ เก่าๆ มีแบบว่าสีแดงๆนะ เก่าๆ เขียวๆ แดงๆนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สองนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ สีสวยเลยองค์นี้ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อไป เก่าๆนะคะ สวยๆ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้จะมันๆหน่อยนะคะ มันๆหน่อยไม่มีเสียงกิ่งค่ะ มันๆหน่อยสภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบเป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆก่อนๆนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนี่คือราคารวมส่งแล้วนะคะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญา ปิดทองนะคะ เก่าๆมันๆนะคะ แบบนี้นะคะ มันๆเลยกระทบแสงไฟนี่คือมันมากอะสภาพใช้นะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรแบบว่า เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ อันเนี้ย ตามรูปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคุสะค่ะ พระคุสะแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เลี่ยมใส่กรอบ ใส่กรอบมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาองค์ใหญ่นะ สามร้อยบาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ สามร้อยบาทค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ ของดีของเด็ดนะ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจาก เริ่มจากนี่ค่ะ หนุมานหลวงปู่สุน นั่งจับเข่าแบบนี้นะคะ เป็นไม้แกะนะคะหนุมานหลวงปู่สุน สวยๆเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบนะคะ เขาเพิ่งแกะกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปเป็น ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะ เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษกระไหล่ทองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเบี้ยค่ะ มีเสียง อ่า มีเสียงประหลอดนะคะ มีเสียงประหลอด ถักลวดมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไร เก่าๆเขียวๆนะคะ แดงๆนะ สวยๆเลยองค์นี้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะคะ เก่าๆนะคะ เขียวๆ ขึ้นคราบเขียวนะคะ คราบสบู่ คราบขี้ไคลอะไรแบบนี้นะ นี่นะ สวยชัดเจนเลยนะคะ คราบเขียว มันๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบค่ะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ สภาพใช้ขึ้นแบบสีแดงๆแบบนี้นะคะ เขียวๆนะคะ นี่ค่ะ ห่วงจะหักนะคะ ห่วงจะหักมาหน่อยนะคะ ห่วงหักนะ ตามสภาพเลยนะคะ แบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ห่วง ห่วงขาดแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท จบแล้วนะคะ สำหรับรายการ หนึ่งพัน บาทนะ เซตนี้นะคะ เซตนี้ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทรวมส่งแล้วนะคะ รายการต่อไปนะคะ สององค์ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ องค์ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เริ่มจากนี่ค่ะ พระปิดตานะคะ แบบนี้เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ รวมส่งพร้อมขึ้นคอได้เลย เป็นเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแล้วนะคะ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเลี่ยมเงินเหมือนกันนะคะ สวยๆเลย ดูเงิน เงินหนาๆเลยนะคะ สวยๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่อุดหนุนกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ